เข้าเพิ่มแบบแน่นๆ จุกๆ เลยสำหรับ SUV ที่ออปชั่นหลักล้านแบบนี้ค่ะ Panoramic Sunroof กล้อง 360 ช่วยเบรกด้านหน้าปัดกลับเข้าเลนประตูหลังไฟฟ้าเตือนออกนอกเลน ambient light รอบคันกับงบผ่อน 8,000 ตลอดสัญญา วันนี้ MG HS 1.5 X Sunroof ค่ะทุกคนค่ะ คันนี้เป็นรถที่เป็นหน้าตาของ MY19 นะคะ แต่ก็จะได้ออปชั่นที่จัดเต็มสมกับราคาป้ายแดงอยู่ที่ประมาณ 1 ล้านบาทนะคะแล้วทุกคน ข้างในเปิดมาเจอกับ Ambient Light ส่องสว่างสวยงามมาก ๆ ค่ะ เบาะสีแดงตัดกับสีดำนะคะออปชั่นจัดเต็มเหมือนที่แจ้งไปต้นคลิปแล้ว วันนี้ถ้าโจทย์ของชีวิตในการใช้รถของคุณคือ 1 ที่อยากได้ SUV อยากได้รถสูง 2 ต้องการพื้นที่อเนกประสงค์คือเบาะหลังสามารถพับเรียบ 60-40 ได้ และ 3 หนูเป็นคนชอบออปชันที่อยากได้ออปชันเพิ่มการขับขี่เป็นคนยังขับไม่เก่ง ไม่ว่าจะเป็นช่วยปัดกลับเข้าเลนช่วยเบรกด้านหน้าเตือนออกนอกเลนกล้อง 360 เวลาถอย อันนี้สาวๆสำคัญมากๆคันนี้จัดมาให้ครบแล้วและที่สำคัญค่ะ ไม่อยากใช้เงินดาวน์ผ่อน 7-8 พันตลอดสัญญาอันไหนดีคันนี้เลยค่ะ ครบจบใน 1 คันค่ะ ซื้อรถเอาที่เราสบายใจนะทุกคนค่ะ ไม่ใช่เอาที่คนอื่นวิจารณ์นะ เอาที่เราสบายใจ เพราะฉะนั้นถ้าอยากได้ SUV ที่ออปชั่นครบขนาดนี้ แล้วที่สำคัญป้ายแดง1.2 ล้านวันนี้ได้ซื้อในราคา 400,000 กว่าบาทเท่านั้น และยังได้ผ่อน 7-8,000 บาทตลอดสัญญา และยังไม่หมดเพียงเท่านั้นค่ะสำหรับใครที่กลัวสามีหายกลัวภรรยาหายคันนี้มีระบบ iSmart ค่ะ ช่วยติดตามสถานะรถได้จากโทรศัพท์มือถือของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นใครสนใจคันนี้ค่ะ เข้าเพิ่มให้แล้วอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมทักมาได้เลยนะ ราคาหน้าป้าย 500,000 กว่าบาท วันนี้ใครที่มาคลิปตัวนี้เอาไปเลยค่ะ 400,000 นะคะ79,000 บาทสำหรับ SS คันนี้ค่ะ และยังไม่รวมโปรโมชั่นส่วนลดสุดพิเศษมากมายที่ยังเรียงรายรอคุณอยู่นั่นเองค่ะ ใครอยากได้ SUV Option แน่นแนะนำคันนี้เลยจ้า